รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือครัวที่บ้านของเราครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked ครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
เมนูที่เรากำลังจะทำนะครับเพื่อนๆสามารถทำเป็นหม้อใหญ่ๆไว้เลยนะครับเพราะว่าเราสามารถแช่เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆยิ่งเก็บยิ่งอร่อยครับเราจะทำซี่โครงหมูตุ๋นซอสมะขามครับ เมนูนี้นะครับส่วนประกอบที่สำคัญไม่แพ้ซี่โครงหมูเลยก็คือน้ำมะขามเปียกเข้มข้นครับพลใช้ของไร่ทิพย์นะครับขวดนี้เลยเขามีหลายขนาดนะครับมีเป็นซองมีขวดกลางมีขวดใหญ่นะครับน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับตราไร่ทิพย์ผลิตด้วยขบวนการผลิตที่ทันสมัยนะครับสะอาดปลอดภัยที่สำคัญรสเปรี้ยวหอมกำลังดีนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นที่เหมือนกันทุกครั้งเวลาที่เราใช้งานเสร็จนะครับพลแนะนำเพื่อนๆครับอย่าเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับให้แช่เย็นปลอดภัยที่สุดครับเดี๋ยวเราจะตวงออกมานะครับเราจะใช้ทั้งหมดร้อยกรัมครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะรากผักชีล้างให้สะอาดนะครับขิงพลหั่นเป็นแว่นๆใช้ประมาณสิบกรัมนะครับกระเทียมครับสองกลีบใหญ่ซอยผัดขิงรากผักชีกระเทียมพริกไทยของเรานะครับให้หอมดีนะครับหลังจากนั้นเราใส่ซี่โครงหมูครับ ผัดให้ผิวด้านนอกนะครับสุกขึ้นเล็กน้อยครับใส่น้ำสะอาดตามลงไปครับ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียกที่เราตวงไว้ครับ ปิดฝาครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะลดไฟลงต่ำแล้วก็ตุ๋นตัวซี่โครงหมูของเราเนี่ยครับสิบแปดนาทีครับตอนนี้นะครับ ข้างบ้านก็มาเคาะประตูครัวนะครับแล้วก็หิ้วข้าวสวยร้อนๆมาเตรียมแล้วครับอ่ะสิบแปดนาทีผ่านไปหมูของเรานุ่มดีแล้วนะครับแต่เพื่อนๆลองดูนะครับตอนนี้น้ำซอสข้นขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราเสิร์ฟกับข้าวก็อาจจะใสเกินไปเดี๋ยวพลจะเคี่ยวให้ข้นขึ้นนะครับการเคี่ยวให้ข้นขึ้นถ้าเผื่อเราได้กระทะใบใหญ่ๆพื้นที่กว้างๆมันจะใช้เวลาน้อยลงดังนั้นปิดไฟก่อนนะครับ นี่ครับใช้กระทะที่กว้างไปเลยนะครับถ่ายส่วนประกอบครับ อ่าละครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีนะครับซอสก็จะข้นขึ้นแล้วก็จะเกาะชิ้นหมูนะครับการที่เขาผ่านการตุ๋นแล้วก็สุกดีแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถเก็บได้นานแช่ช่องแข็งเนี่ยนะครับก็หลายเดือนเลยทีเดียวถ้าเผื่อแช่ช่องธรรมดานะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บทานได้สิบวันสบายๆเลยครับ พอซอสข้นขึ้นนะครับเขาก็จะมีลักษณะที่ใสแล้วก็เคลือบชิ้นหมูได้ดียิ่งขึ้นนะครับปิดไฟครับผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆลองชิมซอสนิดนึง ขอเค็มอีกนิดนะครับแต่ผมจะไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วเรียบร้อยครับสูตรนี้นะครับจะทานกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับไปลวกแล้วก็คลุกเคล้ากันก็อร่อยหรือวันนี้ขอเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆครับ วันนี้นะครับพลขอใช้หัวหอมเจียวของไร่ทิพย์นะครับกรอบๆได้คุณภาพครับโรยลงไปแบบนี้ครับเสิร์ฟกับช่อผักชีสวยๆแค่นี้ก็น่าทานแล้วลองทำกันดูนะครับ
ช่วงหน้านะครับขอย้อนวัยทำเมนูที่ชื่นชอบสมัยเป็นเด็กประถมกันหน่อยกับเมนู สตาร์ชิกเก้น ครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณเทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร หนังสืออิตาดากิมัส พาสต้าแอคเนซี่ กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
สมัยที่เรียนประถมนะครับโรงอาหารของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีร้านเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งนอกจากเบอร์เกอร์ที่ขายดีแล้วนะครับอีกหนึ่งเมนูที่เด่นไม่แพ้กันก็คือปีกไก่ทอดนะครับเขาจะเรียกว่า สตาร์ชิกเก้น ครับผมจุดเด่นของเขาก็คือจะทำการเลาะเนื้อครับออกจากกระดูกแล้วก็แผ่เป็นแผ่นแบนๆนะครับแต่ว่ายังมีตัวกระดูกเนี่ยติดอยู่ไว้เป็นด้ามจับตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไปชุบเกล็ดขนมปังทอดครับได้กินทีไรนะครับคิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กๆทุกทีเลย วันนี้เราใช้เป็นปีกบนนะครับ วิธีการทำเนี่ยเราก็จะเอามีดนะครับเลาะกระดูกนะครับทำทุกมุมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้มีดนะครับขูดเนื้อนะครับออกจากกระดูก วิธีการทำก็จะคล้ายๆไก่ตุ้มนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะทำให้เป็น สตาร์ชิกเก้น นะครับ ก็คือเป็นแบบเป็นลักษณะคล้ายๆดาวนะครับ เราจะเอามีดผ่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สามหรือสี่ ด้านก็ได้นะครับนะครับ แล้วก็จะใช้มือนะครับ แบะเนื้อออกนะครับครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ผมก็จะปรุงรสคร่าวๆนะครับ ด้วยเกลือพริกไทยง่ายๆนะครับ ผมจะตอกไข่รอไว้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำมันทอดรอไว้เลยนะครับ เราจะใช้ที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสก็ได้นะครับ ปีกไก่ของเรานะครับ ลงไปคลุกแป้งแห้งๆก่อนนะครับ คลุกเสร็จแล้วนะครับ ก็สะบัดแป้งส่วนเกินออกนะครับ ชุบไข่ แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังครับ ง่ายๆเลย ตอนนี้สุกดีแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันให้หมดเลยนะครับ สูตรนี้นะครับสำหรับปีกไก่ สิบสอง ชิ้นครับ แต่ว่าก็ปรับรสได้ตามชอบครับ โอเคครับ เราก็จัดเสิร์ฟง่ายๆนะครับ สมัยเด็กๆนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ย แม่ค้าเขาก็จะเอาเป็นกระดาษไขกระดาษซับมันนะครับแผ่นเล็กๆเงี้ยครับ แล้วก็ห่อที่บริเวณปลายกระดูกเงี้ยครับ ยื่นให้เรานะครับ แล้วเขาก็จะบีบซอสมะเขือเทศครับ ลักษณะเป็นวนๆแบบนี้ครับ ง่ายๆ ก็ยืนอร่อยอร่อยได้เลยนะครับ สมัยนี้นะครับ มีซอสหลายแบบให้เราเลือกซื้อมาใช้นะครับ กินกับมายองเนสก็ได้ เคทชัปก็ได้ครับ อย่าลืมลองทำให้เด็กๆที่บ้านทานดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย แป้งมัมเมดผู้ช่วยเชฟระดับ ห้า ดาว หนังสือแคนดี้แมน หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป มุตติ มะเขือเทศอันดับหนึ่งจากอิตาลี ผมเป็นคนชอบทานหอยลายหอยตลับนะครับนำมาปรุงกับอาหารเนี่ยเขาจะมีจูสนะครับหรือว่าน้ำของเขาที่หวานจากธรรมชาตินะครับปรุงกับสาเกปรุงกับไวน์ขาวปรุงกับมะเขือเทศอร่อยหมดเลยวันนี้เราจะนำหอยตลับนะครับมาปรุงในซอสมะเขือเทศแล้วก็เพิ่มรสจัดจ้านด้วยพริกสดเล็กน้อยครับ หอยตลับนะครับพลแช่ในน้ำสักครู่หนึ่งนะครับถ้าเผื่อเขามีทรายหรือมีอะไรเขาจะได้คายออกมานะครับเราใช้กระทะที่หน้ากว้างนิดหนึ่งใส่ไวน์ขาวลงไปครับสำหรับไวน์ขาวนะครับเราจะเคี่ยวนะครับให้ผ่านความร้อนแอลกอฮอล์ระเหยแล้วก็ให้งวดลงเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ระเหยไปเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับใส่หอยตลับลงไปเลยครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับปิดฝาครับผมใช้เวลานานนิดนึงนะครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับให้หอยเขาเปลือกอ้าออกมานะครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแยกตัวหอยแล้วก็ตัวน้ำที่ไหลออกมานะครับ หอยของเรานะครับเนี่ยฮะเอาออกมานะครับ กระทะใบเดิมนะครับตั้งไฟต่อได้เลยน้ำมันมะกอกครับผมแล้วก็เบคอนครับเบคอนนะครับใส่ลงไปเลยครับผัดให้สุกนะระดับหนึ่งนะครับสำหรับมะเขือเทศนะครับที่พลใช้วันนี้จะเป็นเนื้อมะเขือเทศบดละเอียดนะครับยังมีชิ้นเนื้ออยู่เล็กๆนะครับเหมาะกับเมนูที่ใช้เวลาในการปรุงปานกลางนะครับมะเขือเทศในกระป๋องนี้มาจากอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผลิตจากมะเขือเทศที่มีเนื้อสีแดงล้วนๆเลยครับเอาละครับเบคอนของเรานะครับประมาณหนึ่งแล้วสิ่งที่พลจะทำนะครับกระเทียมครับผมใส่ลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยหอมแดง สูตรนี้พลจะให้เขามีความจัดจ้านนิดหนึ่งนะครับใส่พริกสดลงไปครับถ้าเผื่อสมมุติว่าใครไม่อยากให้เผ็ดมากจะใส่เป็นพริกป่นก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะครับผัดให้กระเทียมนะครับหอมทุกอย่างสุกดีครับวันนี้พลใช้ทั้งกระป๋องเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับผัดเล็กน้อยนะครับพลปรุงรสเล็กน้อยนะครับน้ำตาลทรายเกลือ พริกไทย น้ำสต๊อกหอยใส่ตามลงไปครับเสร็จแล้วก็เร่งไฟนะครับเคี่ยวเป็นเวลาสามนาทีครับระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำซอสนะครับ herb นิดนึงครับจะใส่เป็นพาสเล่ต้นหอมได้หมดเลยวันนี้พลเลือกใช้เป็นผักชีแบบไทยๆนี่แหละครับสำหรับหอยนะครับบางทีเปลือกมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับเราอาจจะแคะเนื้อส่วนหนึ่งออกได้ครับแล้วก็เหลือเปลือกบางส่วนไว้ก็สวยดีครับในแง่ของการแต่งจานนะครับรสชาตินะครับของตัวมะเขือเทศบดเนี่ยนะครับเขาจะมีความหวานจากธรรมชาตินะครับแล้วก็มาพร้อมกับน้ำที่มาจากหอยตลับนะครับ อืมลงตัวมากครับพลจะเคี่ยวซอสให้ข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับพลต้องการให้ซอสเนี่ยนะครับเขาข้นขึ้นระดับที่เราเอาขนมปังนะครับจิ้มลงไปเนี่ยครับแล้วมันจะติดเนื้อขนมปังขึ้นมานะครับหอยตลับของเรากลับลงไปได้แล้วครับ คลุกเคล้านะครับให้ซอสเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ติดตัวเนื้อหอยนะครับไม่ต้องนานนะครับเพราะว่าหอยของเราสุกดีแล้ว ผักชีครับ ง่ายๆเท่านี้ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เนื้อหอยนิดเบคอนหน่อยนะครับแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับเราเสิร์ฟกับขนมปังหรือว่าจะทานกับพาสต้าก็เข้ากันได้ดีนะครับเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมาพร้อมกับความสไปซี่ลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
หนังสืออิตาดากิมัส หนังสือแคนดี้แมน ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
ล่าสุดนะครับพลได้ไปทานมันฝรั่งทอดสไตล์สเปนนะครับชื่อว่า Patatas Bravas นะครับเขาจะเป็นมันฝรั่งหั่นเป็นเต๋าแล้วก็เสิร์ฟมากับซอสสองรูปแบบอร่อยดีก็เลยอยากเอามาทำแบ่งปันกับเพื่อนๆครับ เราทำความสะอาดมันฝรั่งนะครับทั้งเปลือกเลยนะครับแล้วเราก็หั่นเป็นเต๋าๆครับใส่ลงในหม้อใส่น้ำมันลงไปนะครับให้ท่วมครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำไปตั้งไฟตรงช่วงขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์นิดหนึ่งนะครับเราจะต้มมันให้สุกในน้ำมันโดยใช้อุณหภูมิไม่สูงครับใช้อุณหภูมิอยู่ที่แปดสิบห้าองศาต้มเป็นเวลายี่สิบนาทีครับ อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศานะครับเขาจะทำให้มันเนี่ยสุกดีแต่ผิวด้านนอกยังไม่กรอบนะครับหลังจากที่ครบ ยี่สิบ นาทีนะครับเราจะตักออกมาพักให้เย็นลงแล้วเราก็จะเร่งอุณหภูมินะครับขึ้นสูงเลยครับครั้งนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาทยอยลงทอดนะครับให้ผิวด้านนอกของเขาเนี่ยมีลักษณะที่กรอบและก็สวยนะครับและหลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟครับซึ่งเราจะเสิร์ฟกับซอสสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างที่เราต้มมันนะครับ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันครับซอสสูตรนี้มีทั้งหมดสองตัวนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นซอสปาปริก้านะครับที่สเปนเขาก็จะมีปาปริก้าหลากหลายรูปแบบนะครับแต่วันนี้พลจะขอใช้ปาปริก้าของ แมคคอมิก ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับเราจะมีทั้ง smoke ปาปริก้านะครับซึ่งมีกลิ่นหอมของการ smoke นะครับแล้วก็ปาปริก้าทั่วไปที่ให้สีสันที่สวยเหลือเกินนะครับเราจะใช้ปาปริก้าสองตัวนี้นะครับอย่างละครึ่งครับพลจะเปิดฝาเลยนะครับเพราะเราใช้ค่อนข้างเยอะแต่ละตัวเราจะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปาปริก้าธรรมดานะครับและตัวนี้นะครับก็จะหอมกลิ่น smoke ขึ้นมาเป็น smoked paprika นะครับ รวมๆกันแล้วเราใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงในหม้อครับสำหรับแบรนด์ของ McCormick นะครับหลายคนก็จะคุ้นเคยกับเกลือพริกไทยพลบอกได้เลยครับว่า McCormick เป็นผู้นำของเครื่องเทศและสมุนไพรที่เราใช้ในการทำอาหารนะครับพริกปาปริก้านะครับเราจะใส่น้ำมันนะครับลงไปสามช้อนโต๊ะอันนี้จะเป็นแป้งสาลีนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับเวลาที่เราทำซอสขาวหรือเบชาเมลนะครับแต่ซอสขาวจะใช้เนยอันนี้เราใช้เป็นน้ำมันนะครับนำส่วนประกอบนะครับตั้งไฟครับแล้วก็คนให้แป้งสุกดีครับเวลาที่ปาปริก้านะครับทั้งสองชนิดโดนกับน้ำมันนะครับกลิ่นหอมก็จะลอยขึ้นมากระทบจมูกเราเลยครับเราลองดูนะครับส่วนประกอบเริ่มเดือดแล้ว ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ แล้วเราก็คนต่อให้ข้นดีครับอันนี้จะเป็นซอสตัวแรกนะครับซึ่งหลายๆสูตรก็เสิร์ฟกับซอสตัวเดียวเลยแต่ก็จะมีอีกหลายๆสูตรที่เสิร์ฟตัดกับ garlic มายองเนสนะครับกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยมากทีเดียวนะครับ คนให้ซอสมีลักษณะที่ข้นขึ้นนะครับใช้ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับพลก็จะตัดรสด้วยเกลือนะครับเช่นเดียวกันนะครับของ McCormick ครับนอกจากเกลือนะครับเราก็จะมีพริกไทยครับเพิ่มความหวานนะครับ ตัดรสนิดเดียวครับประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับน้ำตาลทรายครับคนให้เข้ากันดีครับ ต้องบอกเลยว่าสีสันสวยน่ารับประทานมากทีเดียวซอสของเราตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพลก็จะพักให้เย็นลงนะครับนอกจากตัวซอสปาปริก้านะครับหลายๆสูตรเขาก็จะใส่ garlic มายองเนสลงไปด้วยนะครับสูตรง่ายๆเลยครับเราใช้มายองเนสสไตล์อเมริกันนะครับจะไม่ได้เหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับอันนั้นจะรสจัดกว่าแล้วเราก็จะบดกระเทียมนะครับบดลงไปหนึ่งกลีบนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยปรุงรสด้วยเกลืออ่อนๆครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันก็เป็นอันว่าซอสตัวที่สองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มันฝรั่งด้านหลังของเราก็ครบยี่สิบนาทีแล้วครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะกรองเข้ามาก่อนนะครับ เรานำน้ำมันนะครับกลับมาตั้งไฟครับในการทอดครั้งที่สองนะครับเราจะทอดให้ผิวด้านนอกของเขาเนี่ยมีลักษณะที่กรอบนะครับเราใช้อุณหภูมิสูงเล็กน้อยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับและเพื่อรักษาอุณหภูมิของน้ำมันนะครับเราจะแบ่งการทอดออกเป็นสามครั้งด้วยกันครับ เราสังเกตจากฟองน้ำมันนะครับตอนที่เราลงไปใหม่ๆเนี่ยฟองจะเยอะมากนะครับพอเขาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำมันนะครับและมีสีที่สวยเนี่ยฟองจะน้อยลงตอนนี้ผิวของเขากรอบดีแล้วครับ ค่อยๆตักนะครับทยอยออกมานะครับเห็นไหมฮะสวยมากทีเดียว ลองเปรียบเทียบกับมันก่อนลงทอดนะครับจะเห็นว่าสีแตกต่างกันมากทีเดียวเอาละครับพลทยอยทอดเป็นประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เราเตรียมตะแกรงนะครับไว้หลายๆตะแกรงเลยครับเพราะว่าเราไม่ควรให้เขาซ้อนกันนะครับ ต้องให้เขาระบายความร้อนได้แล้วมันของเราเนี่ยจะกรอบครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมมันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วซอสของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพลจะเอามันที่เราเพิ่งทอดเสร็จเนี่ยครับไปเคล้ากับเกลือเล็กน้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ได้ยินเสียงก็รู้แล้วนะครับว่ากรอบขนาดไหนเกลือของแมคคอมิกนะครับบิดความละเอียดได้ตามที่เราต้องการอันนี้ละเอียดป่นมากนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แนะนำนะครับว่าก่อนเสิร์ฟเราค่อยราดซอสของเราลงไปนะครับผลใส่ไว้ในถุงบีบนะครับเพื่อให้ทำงานง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเท่านี้เลยครับของว่างสไตล์สเปนนะครับ Patatas Bravas ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ